BMW สินสอดฉันตามคุณละ
บ้านใจกลางเมืองสุขุมวิทคุณเอาไปเลย
พี่แอน ได้รับเงินหรือยัง เงินเนี่ยเอาไปใช้นะ
รุ่นน้องที่สนิทของฉันที่ไม่ได้เจอกันมาตั้ง3 ปี โอนเงินมาให้ฉัน3,000อ่ะ
นี่ ผมว่า3,000มันน้อยเกินไปนะขั้นต่ำเนี่ยมันควรสัก10,000
คุณแต่ว่าฉันเพิ่งเป็นประธานเองนะแล้วฉันก็ยังไม่ได้บอกใครเรื่องนี้ด้วยฉันกลัวมีคนมายืมเงินนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหยกนะ ตอนเนี้ยหยกได้เงินเดือน15,000ต่อเดือนแล้ว
เออคุณ รุ่นน้องฉันคนนี้เขาทำงานที่ร้านเสื้อผ้าถ้าอย่างนั้นเราไปดูชุดแต่งงานที่ร้านเขาได้ไหม
ได้ ถ้าคุณโอเคเนี่ย ผมก็ไป
พี่แอน เฮ้ยนี่ พี่เดินมาเหรอเนี่ย เดินมาแบบนี้ไม่ได้นะพี่ซอยมันเปลี่ยวอันตราย
เออ คือ
เราไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปีอะพี่ ไปหาอะไรกินแถวนี้กันไป
เดี๋ยวคือ นี่ไงเดี๋ยวพี่ซื้อขนมร้านชำนี้รองท้องก่อนก็ได้
ไม่คิดเลยว่าตอนนี้พี่แอนเขาจะลำบากขนาดนี้
ที่พี่เดินมาเนี่ยแสดงว่าไม่มีค่ารถใช่ไหมโอ้งั้นไม่เป็นไรพี่อยากกินอะไรนะร้านชำซื้อหมดเลยเดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
เดี๋ยวหยก คือจริงๆพี่อ่ะอยากจะไปร้านเสื้อผ้าที่หยกทำงานอยู่อ่ะ
อ๋อถ้างั้นไปพรุ่งนี้ไหมล่ะหนูไม่มีงานพอดีอะ
อืมโอเค
ไปหาอะไรกินกันเป็นไงบ้างเนี่ยสบายดีไหม
สบายดี
พี่แอนนอกจากพี่แอนมีเงินแล้วพี่แอนต้องโง่ด้วยนะพี่แอนซื้อชุดเนี้ย
พี่เนี่ยนะโง่
เดี๋ยวยกเลิกให้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปหาตลาดถูกๆข้างๆกันดีกว่านะ
ไม่เป็นไรพี่ชอบชุดนี้อีกอย่างค่าใช้จ่ายของชุดเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปเบิกบริษัทได้
ว้าว สวยจังเลย เท่าไหร่คะฉันซื้อ
คุณผู้หญิงคะคือคุณผู้หญิงท่านนี้จองชุดนี้ไว้แล้วค่ะ
ค่ะนี่ค่ะใบจองของฉันฉันจองชุดนี้ไว้แล้วคุณไปดูชุดอื่นแล้วกันนะคะขอโทษทีค่ะ
จองแล้วเหรอคะ ไม่มีการจองแล้วค่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะกฎของร้านเราก็คือใครซื้อก่อนจองก่อนคนนั้นได้เป็นเจ้าของ
ใครสั่งให้เธอพูดฮะ ไปเรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้เลย ไป
มีคนเรียกผู้จัดการ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
ฉันต้องการซื้อชุดนี้แต่คุณผู้หญิงคนนี้เขาเอาแล้วช่วยคุยกับผีเน่าสองคนนี้ให้ฉันหน่อย
พี่แอนไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวผู้จัดการจะช่วยเราเองค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง โดยหลักการแล้วนะครับ ใครที่ซื้อชุดตัวนี้ก่อน คนนั้นก็จะเป็นเจ้าของ แต่ เอ๊
ฉัน มาซื้อชุดนี้ให้กับคู่หมั้นของคุณฟีฟ่า หรือว่าคุณอยากจะมีปัญหากับคุณฟีฟ่าคะ
อ๋อ <laughs> พอดีเลยครับ พอดีว่าวันนี้กล้องวงจรปิดของทางร้านเนี่ย เสียพอดีเลยครับ แถมยังไม่มีคนมาซ่อมด้วย ขอโทษนะจ๊ะ
ผู้จัดการคะทำแบบนี้มันผิดจรรยาบรรณนะคะพี่สาวฉันจองชุดนี้ก่อนคุณป้าคนนี้อีกคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้
นี่ เธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน
งั้นฉันขอลาออกค่ะลาออกวันนี้เลยฉันไม่อยากทำงานร้านที่มีผู้จัดการห่วยแตกแบบเนี้ยพี่แอนไป
เดี๋ยวใจเย็นสิโอ๊ยหยก เดี๋ยวหยก แค่ช่วยพี่อ่ะเธอถึงกับขนาดต้องลาออกเลยเหรอ
แล้วพี่จะให้ทำยังไงพวกเขารังแกพี่ขนาดนั้นน่ะหยกทนอยู่กับคนสับปะรังเคไม่ได้หรอกพวกหน้าเงินหยกทำงานกับพวกเขาไม่ได้หรอก
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะให้คนพวกนั้นอ่ะเอาของทั้งหมดของพี่มาคืน ด้วยตัวพวกเขาเอง ไป กินเลยเต็มที่
พี่แอนเราแอบเข้างานคนอื่นเขาแบบเนี้ยเขาจะไม่ไล่เราหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะกินเลย <laughs> อร่อยไหม
แต่ละ สถานที่ระดับสูงแบบนี้ทำไมมีกลิ่นเหม็นตุ่ๆเนี่ย อ๋อ สงสัยจะเหม็นสาบคนจน
คุณป้าได้กลิ่นแล้วก็รีบเดินมาขนาดนี้เนี่ยคุณป้าเป็น แมลงวันหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วนี่เธอปากคอล้อลายนะนี่ถ้าเกิดฉันนะไม่ติดว่าฉันมีงานนะ ดีแน่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณป้าก็รีบมาเอาคืนนะคะหนูรอค่ะ
ฉันฝากไว้ก่อนเถอะอย่า
พี่แอน แต่มันก็จริงแบบที่เขาพูดนะ หยกทำงานหนักเกินไปอ่ะแล้วก็ หน้าก็โทรมไม่เหมาะกับชุดสวยๆแบบนี้หรอก
คิดมากนะ ตามพี่มา นั่ง ไม่ต้องกังวลค่ะว่าฉันเตรียมของมา
อุ้ยพี่แอนอันนี้มันแพงมากเลยนะ
ไม่แพงหรอกนะไหนลองสิ สีนี้เข้ากับเธอมากๆเลยนะ
นี่ฉันเอาชุดที่สั่งตัดจากดีไซเนอร์ระดับประเทศมาให้เลยนะ โอ๊ยตายแล้ว พวกเธออีกแล้วเหรอฮะนี่กล้าดียังไงถึงได้มาอยู่ในห้องแต่งตัวของคู่หมั้นคุณฟีฟ่าเขารปภรปภอยู่ไหนคะรปภมาจับไอ้สองคนนี้ออกไปหน่อย
แล้วป้ากล้าดียังไงล่ะครับมาเรียกรปภไล่คู่หมั้นผมออกจากที่นี่
อะไรนะคะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ คู่หมั้นของคุณฟีฟ่าคือคุณแอนนั่นเหรอคะ
ไม่ใช่ครับนี่
แอนนั่นเหรอคะ
พี่แอนนี่ ความปรารถนาของพี่แอนเป็นจริงเหรอเนี่ยอู้ตายแล้วหนูจะเป็นลม
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเป็นลมไม่ได้เธอยังไม่ได้ตอบรับงานใหม่เลยนะ
งานอะไร
อยู่เป็นเพื่อนเล่นฉันแล้วก็มีความสุขไปวันๆก็พอ30 ล้านต่อเดือน
30 ล้าน
30 ล้าน คุณฟีฟ่าคะแล้วดิฉันล่ะคะ
ส่วนป้าล่ะครับ ผมไล่ออก
ไล่ออก ไล่ออกเหรอคะคือ ไม่ต้องไล่ก็ได้ค่ะดิฉันไปเองค่ะค่ะ